เย้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dujdow Channel นะคะ และตอนนี้นะคะก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายของ favorite 2020 กันแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาในหมวดของใช้ทั่วไป ก่อนหน้านี้นะคะเราได้ทำ favorite skincare กับ makeup ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูหลังจากจบคลิปนี้ไปแล้วก็สามารถไปดูกันต่อได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูของใช้ที่ดาวเนี่ยไม่ค่อยที่บอกใครสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดติดตามด้วยนะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยหมวดหมู่ในวันนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่หัวจรดเท้าของใช้กระจุกกระจิกของใช้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้นะคะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยดีกว่านะคะดาวขอแบ่งเป็นหมวดหมู่เป็นของที่อยู่ติดกระเป๋าบ่อยที่สุดและกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือนี่นะคะ เจลล้างมือนะคะ อันนี้คือของ Be Nice เป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ 75% ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่า ตอนนี้ไม่มีเจลแอลกอฮอล์ติดกระเป๋าก็คือไม่ได้ละป้าโควิด ก็คือรุนแรงระบาดเวอร์นะซึ่งตัวเนี้ยที่ชอบแบบเพราะว่าหนึ่งเลยคือกลิ่นเขาหอมแบบดอกไม้แบบหอมละมุนละม่อมมากๆเลย แล้วก็พกพาได้ง่าย พอล้างไปแล้วปุ๊บเขาไม่เหนอะมือ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆด้วย ใช้อยู่ติดกระเป๋ามาจนจะหมดแล้วนะคะ ก็คือใช้ดีมากๆเลยอะล้างมือเสร็จปุ๊บก็ต้องมาทา hand cream นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะคือ hand cream ของ Huxley ชื่อกลิ่น Moroccan Gardener นะตัวนี้เป็น hand cream ที่เหมือนหลอดบีบยาสีฟันนะคะ ซึ่งนอกจากกลิ่นจะหอมแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะคล้ายๆแบบดอกทานตะวันนึกออกไหมหอมแบบหอมมากเลยเราชอบกลิ่นนี้มาก ตัวเนี้ยเนื้อครีมคือแบบดีเลิศ
คือตอนทามันจะแบบนุ่มๆละมุนละมุนนะคะ แล้วก็มันจะค่อยๆซึม ซึ่งซึมแล้วเนี่ยมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะทุกคน
ตัวต่อไปนะคะที่ติดกระเป๋าเลยก็คือจะเป็นพวกลิปบาล์มนะคะ ซึ่งลิปบาล์มที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นลิปบาล์มที่มีสี
เพราะในระหว่างวันเนี่ยบางทีเราก็ขี้เกียจทาลิปสติกเราก็แค่แบบว่าอยากหยิบลิปบาล์มขึ้นมาทาให้มันมีสีสันอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยเลือกลิปบาล์มที่มันมีสีสิจ๊ะ
คือตัวนี้เลยค่ะ Bobbi Brown นะคะ สี Bare Raspberry นะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะเขาจะเป็นลิปบาล์มที่มีสีนะคะ ซึ่งเขาจะให้สีละเลื่อละเลื่อสวยงามมาก พอทาปุ๊บเกลียวปากเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่ดูแบบว่าอุ๊ยปากอมชมพูสุขภาพดีอะไรอย่างนี้ ตัวนี้สวย ตัวนี้พูดเลยว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะคะ เป็นลิปบาล์มที่แบบควรมีติดกระเป๋าเลยจริงๆ อีกตัวหนึ่งเป็นลิปบาล์มบำรุงแล้วก็ให้สีสันที่สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ ของ Merrezca นะคะ ซึ่งเขาจะเป็นลิปบาล์มออกโทนแนวสีนูดน้ำตาล แต่เขาจะมี ombre ไล่สีอยู่ตรงกลางแท่งนะคะ พอทาไปแบบนี้ปุ๊บเขาก็จะผสมสีกันไปในตัว
สีสวยมากทุกคนพอทาแล้วแบบปากมันจะแบบดูสุขภาพดีดูละเลื่อละเลื่ออะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ตัวนี้ให้คะแนนน้อยกว่าตัวเมื่อกี้ เพราะว่าตัวเนี้ยให้ความชุ่มชื้นได้ไม่เท่ากับตัว Bobbi Brown นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อมาทาบำรุงจริงๆ แนะนำว่าให้เป็น Bobbi Brown ดีกว่า ถัดไปอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่เหมาะกับประเทศไทยมากเลยก็คือ ตัวนี้ค่ะทุกคนแป้งเย็นตางูแบบสเปรย์คือจะบอกว่ามันช่วยชีวิตไว้ได้หลายครั้งแล้วเวลาที่เราอยู่นอกๆแบบอยู่ท่ามกลางอากาศร้อนๆที่เหมือนนรกอะไรเงี้ยทุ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 ยขมขมขม
คือแค่ฉีดแล้วก็เย็นอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบฉ่ำกายอ่ะ
ใดๆก็คือช่วยชีวิตได้ในระดับหนึ่งท่ามกลางอากาศร้อนๆนะคะของญี่ปุ่นที่เคยใช้เนี่ยจริงๆก็ใช้ดีนะแต่ว่าใช้หมดไปแล้วอ่ะก็เลยลองมาใช้อันนี้แทนดูนะคะรู้สึกว่าของญี่ปุ่นน่ะมันเย็นกว่าแต่ว่าอันเนี้ยราคาถูกกว่าแล้วก็หาซื้อได้ง่ายกว่านะคะอีกอย่างหนึ่งที่ควรพกติดกระเป๋านะคะก็คือสเปรย์น้ำแร่นั่นเองนะคะในระหว่างวันเนี่ยมันจะช่วยทำให้
เรารู้สึกว่า refreshing ขึ้นแบบว่ารู้สึกล้าจังเลยเหนื่อยๆเงี้ยฉีดสเปรย์
หรือพกสเปรย์ไว้เอาไว้เวลาซับหน้าเนี่ย
ฉีดปุ๊บแล้วก็ใช้ทิชชู่ซับซะหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะทำให้การเติมแป้งของเราเนี่ยมันไม่เป็นคราบ
หรือเติมแป้งเสร็จแล้วปุ๊บฉีดทับมันก็จะทำให้เข้าที่มากยิ่งขึ้นตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Dear Hydration Facial Mist นะคะเป็นสเปรย์ฉีดหน้าโดยเฉพาะสำหรับสิ่งที่ชอบเนี่ยก็คือว่าละอองเขานุ่มมากมันจะเป็นละอองแบบฟุ้งๆละเอียดละเอียดเลยอะ นุ่มหน้ามากแล้วก็คือกลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความหอมแบบสมุนไพรนิดๆนะคะไม่ใช่สมุนไพรที่แก่เกินไปนะคือวัยรุ่นก็คือสามารถใช้ได้นะคะอีกทางหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือฉีดไปด้วยแล้วก็ช่วยบำรุงผิวไปด้วยนั่นเองอีกอันนึงที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าดาวเนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าหัวข้างหน้ามันล้านนะทุกคนหรือเขาไม่ได้เรียกว่าหัวล้านว่าของดาวอะแต่ว่าผมมันแหว่งไปตรงเนี้ยนิดนึงอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่แสกมันจะรู้สึกว่าแบบมันจะล้านอะตัวนี้คือของ Cathy Doll นะคะ Hairline Cushion ตัวนี้เนี่ยเป็น Hair Cushion ที่เอาไว้ปิดเหม่งนั่นเองของ Cathy Doll เขาจะมาอยู่ในรูปแบบนี้จิ้งหมุนออกมานะ
ข้างในเขาจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอเปิดออกมาปุ๊บก็สามารถ
อย่างนี้ได้เลยเอามาแตะแตะแถบแถบแต้มแต้มคือมันจะใช้งานได้ง่ายมากนะคะในลักษณะนี้แล้วก็เนื้อครีมเนี่ยมีความติดทนแล้วก็ไม่เยิ้มนะเท่าที่ลองใช้มาเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบครีมดีกว่าแบบฝุ่นนะเพราะว่าบางทีก็หกเหลือแล้วคือหกกันหกแต่ละทีมันเปื้อนไปหมดแล้วมันเป็นสีดำอ่ะคือแบบมันใช้ปะนี่นะคะวิธีใช้ก็คือ
เอามาปกปิดจุดที่มันหวุงมันแหว่งมันก็ทำให้กรอบหน้าเราเนี่ยชัดขึ้นเนาะ
ไปแบบเร็วๆนะคะมาดูอันถัดไปเลยดีกว่านะคะก็จะเป็นน้ำหอมที่เราชอบมากๆเลยเนี่ยก็คืออันแรกนะคะของ Jo Malone ค่ะกลิ่น English Pear and Freesia นะคะตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นน้ำหอมยอดฮิตในใจของใครหลายๆคนเลยเพราะว่ามันหอมจริงๆกลิ่นมันจะแบบว่าออกแนวแบบแพงอ่ะกลิ่นแบบคุณหนูอ่ะตรงปลายๆเนี่ยก็จะมีความเย็นนิดนึง
นี้เราฉีดบ่อยมากๆนะคะพกไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลาด้วยความที่
มันพกพาง่ายอ่ะขนาดนี้มันกำลังพอดีใครที่แบบว่าอยากใช้ Jo Malone ไม่รู้จะใช้อะไรแรกๆแต่ว่ากลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่แนะนำเลยน้ำหอมตัวถัดไปนะคะที่เพิ่งได้มาในปีนี้นะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ใช้บ่อยมากๆนะคะก็คือของ Davidoff Cool Water นะคะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะตัวเนี้ย จริงๆอ่ะอยากได้แค่ของ Davidoff
คืออยากได้ไว้ใช้กับแฟนอะไรอย่างนี้เอาเป็นน้ำหอมคู่กัน อะไรอย่างนี้
ก็เลยลองไปดุมๆดมๆคือตัวนี้เป็นตัวที่แบบตัดสินใจเร็วมากเพราะว่าของ Davidoff มันจะมีตัวของผู้ชายที่เป็นตัวดังๆเราก็อยากได้มาใช้คู่กันอะไรแค่นี้เลยนะกลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบว่าเป็นผู้หญิงที่มีความสปอร์ตหน่อยมีความ adventure หน่อยแต่ว่าก็ยังคงความหวานนะแต่ไม่ได้เป็นหวานที่แบบหวานเลี่ยนนะทุกคนอันต่อไปนะคะยาสีฟันบ้างดีกว่าเปลี่ยนหมวดหมู่แบบไวเวอร์อันนี้นะคะเป็นยาสีฟันที่เราชอบมากๆนะคะของมาวิสนั่นเองนะชอบอันดับแรกเลยคือแพ็กเกจเนี่ยนางดูแบบว่าดูแบบมีคลาสมีสไตล์อะไรอย่างงี้นะคะพอลองใช้เลยก็คือรู้สึกว่าแบบนางใช้ดีอ่ะพอเวลาถูฟันอ่ะมันรู้สึกสะอาดสะอาดแบบจากโหข้างในกลิ่นที่อยู่ในมือนะคะคือกลิ่น Aquatic Mint นะคะซึ่งก็เป็นกลิ่นที่เราชอบเหมือนกันแต่ว่ามีอีกอันนึงที่ไปลองใช้ของเพื่อน
ลองใช้แล้วชอบจนซื้อมาใช้เองแล้วก็หมดไปละไม่มีโชว์ในวันนี้นะคะก็คือ
สูตรสีม่วงเป็นสูตร jasmine
กลิ่นมันจะแบบแปลกๆนิดนึงแต่ว่าพอมันใช้แล้วมันกลมกล่อมมันอร่อยยังไงไม่รู้ว่า
ต่อไปเป็นน้ำยาบ้วนปากนะคะนี่เลยต้องยี่ห้อนี้นะคะของญี่ปุ่นนะคะชื่อว่า Propolinse Mouthwash นะคะที่อยู่ในมือดาวคือสีส้มสูตร original นะคะอันนี้จริงๆไม่ได้ชอบคือชอบแค่ยี่ห้อแต่จะบอกว่ากลิ่นที่เราชอบจริงๆอ่ะคือสีน้ำเงินเข้ม
รู้สึกว่ามันสดชื่นกว่านี้กลิ่นอันนี้คือแบบมันเป็นกลิ่นที่แบบเปรี้ยวอะทุกคน
ส่วนความดีงามของนางเนี่ยก็คือว่านางเนี่ยเป็นน้ำยาบ้วนปากที่รู้สึกว่าไม่แสบปากอันดับแรกและอันดับ2คือพอบ้วนเนี่ยรู้สึกว่ามันสะอาดจริงๆเพราะมันมีหลักฐานให้เห็น
หลักฐานที่ว่าเนี่ยก็คือพอเวลาบ้วนออกมาเสร็จแล้วเนี่ยกุ๊ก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 แล้วเนี่ยก็คือมันจะออกมาเป็นเส้นๆเลยเว้ยมันจะแบบให้เราเห็นคาตา
มาที่หมวดหมู่ชำระล้างร่างกายกันบ้างดีกว่านะคะมาเริ่มที่แชมพูกันก่อนดีกว่าแชมพูที่เราให้เป็น number one เลยก็คือนี่เลยค่ะตัวนี้เนี่ยคือแชมพู Perfect Serum นะคะเป็นสูตร Original นะคะซึ่งมันก็คือกลิ่นเดียวกับอันนี้เลยนะคะ3อันนี้เนี่ยก็คือจะใช้คู่กันมาพูดถึงในตัวนี้ก่อนคือตัวแชมพูของเขาเนี่ยคือไซส์ใหญ่มากนะคะทุกคนแล้วก็ความหอมเนี่ยหอมขั้นสุดหอมดีงามมากและเป็นหอมที่
ติดทนนานอะทุกคนประมาณ3วันก็คือยังไม่หลุดเลยถ้ายิ่งใช้คู่กับครีมนวดนะคะผมก็จะยิ่งหอมแล้วก็จะยิ่งนุ่มไปอีก
สีส้มตัวนี้นะคะจะเป็นสูตร original นะคะเป็นสูตรบำรุงเส้นผมอย่างล้ำลึกด้วย 7 Perfect Oil แล้วก็จะมีโปรตีนจากถั่วเหลืองที่จะมาช่วยบำรุงผมนะคะดีมันดีอันนี้หมดแล้วดาต้องซื้อซ้ำจริงๆคือชอบมากๆ
ตัวเนี้ยจริงๆมันดังตั้งแต่อยู่ที่เกาหลีแล้วนะแต่ว่าไม่เชื่อไง
เขามีขายในไทยแล้วนะคะแล้วก็ตอนแรกเขาก็ส่งมาให้พอส่งมาให้แล้วก็แบบเอ้ยลองใช้ ติดใจซื้อใช้เอง
ทั้งแชมพูทั้งอันนี้เลย oil บำรุงผมนะคะก็ถูกใจนะคะ
อันนี้คือ Miss Onsen Perfect Serum นะคะเป็น oil ใส่ผมบำรุงผมที่แบบเลิศแล้วก็ perfect สมชื่อเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็น oil ที่ไม่ทำให้ผมลีบ
ผมรีบในที่นี้ก็คือแบบว่าใช้ oil บำรุงผมผมนุ่มก็จริงแต่ทำให้ผมมันนะคะ
แต่ตัวเนี้ยไม่เป็นมันทำให้ผมแบบว่า
ดูฟูดูสุขภาพดีดูนุ่มแล้วก็จัดทรงง่ายมากยิ่งขึ้น
เลิศเลย ย สูตรนี้จะเป็นสูตร oil แต่อีกสูตรหนึ่งที่เราชอบกว่าก็คือเป็นสูตร water ที่มีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวตัวนั้นดีมากใครยังไม่ได้ลองต้องไปลอง แชมพูอีกหนึ่งตัวนะคะที่ดาวลองใช้แล้วก็ชอบมากนะคะ นั่นก็คือ Love Beauty and Planet นะคะ สูตรสีเขียวนะคะ เป็นสูตรดีท็อกเส้นผมและหนังศีรษะให้สะอาดสดชื่นสดชื่นสดชื่น ตัวเนี้ยที่เลือกมาไม่ใช่เพราะสูตรและคุณสมบัติแต่เลือกมาเพราะ กลิ่นหอมใดๆก็คือกลิ่นมีความอโรมามากนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยคือ
ไม่ชอบแชมพูที่กลิ่นหวานๆเพราะแบบมันเลี่ยนอะทุกคนแต่ชอบที่มันแบบมีกลิ่นแบบ
สดใสสดซ่าสดชื่น ยังอยู่ในหมวดหมู่ของผมนะคะ ต่อไปค่ะก็คือ iCool นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น dry shampoo ที่อยู่ในรูปแบบของโฟม มันจะเป็นโฟมแบบนี้ มันจะไม่เหมือนแบบสเปรย์นะทุกคน คือปกติที่เห็นกันมันจะอยู่ในรูปแบบของสเปรย์เนาะ แต่เนี้ยคืออยู่ในรูปแบบของโฟมค่ะ แล้วเรารู้สึกว่ามันใช้งานง่ายกว่าอีก เนี่ยแล้วก็แบบถูถูขยำขยำไปใช่ไหมมันก็จะเปียกนิดนึงทุกคน แล้วเราก็ใช้ไดร์เป่าผมนะคะ เป่าให้มันแห้ง
แล้วพอมันแห้งนะผมมันจะแบบเด้งฟูกลับมาเหมือนแบบว่าเฮ้ยไอ้ที่รีบๆแบนๆเมื่อกี้
ไม่มีไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่รู้สึกชอบกว่าแบบพวกแป้งอะแบบไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะละไว้ในฐานที่เข้าใจก็ได้อะต่อไปพูดถึงไดร์ <laughs> จะเป็นตัวไหนไปได้นอกจากตัวนี้ว้าวมาเป็นเซตเหมือนออกมาจากโชว์รูมเพราะเนี่ยฉันไปถอยมาจากช็อปของไดสันนะคะ ตอนนั้น
ที่เซ็นทรัลเขาจะปิดปรับปรุงแล้วเขาก็เลยแบบว่า
โละของออกเขาก็เอาของมาเซลล์นู่นนี่นั่น
รวมไปถึงอีแท่นฐานวางนี้ด้วยนี่จะบอกว่าได้มาในราคา
300 บาทนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นเหล็กแท้อะไรอย่างงี้คือแบบภูมิใจเวอร์ ตัวนี้มันก็คือที่วางไดร์ของไดสันนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะสามารถวางหัวไดร์แบบนี้ได้นี่นะคะ ของดาวเป็นไดร์รุ่นแรกนะคะ มันจะมีไดร์ทั้งหมด 3 หัวนะคะ แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ได้เลย พูดถึงเจ้าตัวไดร์เลยดีกว่า ก็คือว่าไดร์ตัวนี้นะคะ เป็นไดร์เป่าผมที่เราใช้แล้วแบบ
กลับไปใช้ไดร์ปกติก็คือแบบไม่ได้แล้วมันจะมีความแบบหงุดหงิดว่าทำไมแบบไดร์อันอื่นมันไม่แรงอะ
ทุกคนอาจจะคิดว่าดาวกระแดะแต่ว่าขอพูดตรงนี้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ได้ใช้ไดสันทุกคนจะรู้ว่ามันแตกต่างจริงๆแบบจริงๆคุณพระคืออย่างดาวเนี่ยเป็นคนที่ผมหนามากใช่ไหมทุกคนคือดาวรู้สึกว่ามันทำให้การสระผมของดาวเนี่ยเป็นเรื่องง่ายขึ้น
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไดร์ปกติในการสระผมเนี่ยมันก็คือจะใช้เวลานานมากๆในการไดร์แล้วเราขี้เกียจ
พอมาใช้ไดสันก็รู้สึกว่าการสระผมเนี่ยไม่ใช่เรื่องขี้เกียจอีกต่อไปแล้วก็คือขยันสระผมมากขึ้นนี่ก็คือเป็นข้อดีที่ปลายเหตุถ้าใครที่คิดว่าจะซื้อแล้วลังเลพูดเลยว่าซื้อเพราะมันคือการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆมาถึงอันถัดไปนะคะก็คือเป็นที่ม้วนผมบ้างดีกว่านะคะซึ่งที่ม้วนผมที่เราใช้อยู่แล้วก็ชื่นชอบรู้สึกว่าใช้บ่อยมากๆเลยเนี่ยนะคะอันนี้นะคะคือของเลซาชานั่นเองนะคะเป็นรุ่นสีชมพูไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือรุ่นอะไรนะคะแกนม้วนเนี่ยน่าจะประมาณ 25 มั้งเป็นแกนม้วนขนาดกลางนะคะ ซึ่งเวลาม้วนผมออกมาแล้วเนี่ยคือมันจะให้ลุคที่เป็นแบบเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะ ความโค้งความงอนความลอนนะคะ ก็คือประมาณนี้ อันนี้คือเราใช้อันนี้ม้วนนะใดๆก็คือสวยเป็นขนาดที่กำลังดีพอดี แล้วก็ไม่หนักเกินไปสามารถพกพาได้ง่าย ๆ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันปรับระดับความร้อนไม่ได้นะคะ
เนื่องจากว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบไม่ใช่ตัว top ของทางเลอซาชาที่เขาจะขายอะเนาะ
คุณภาพหรือว่าลูกเล่นมันก็อาจจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันไม่กี่ร้อยบาทเองอะคือมันถูกมากอะแต่ดันใช้ดีไง อีกอันนึงนะคะก็คือ น้องหวีจ้า ตัวนี้นะคะเป็นหวีของอเวด้าค่ะทุกคนมันเป็นหวีที่ดีแบบดีมากๆเดี๋ยวรู้สึกว่ามันเป็นหวีที่ถนอมหัวถนอมผมถนอมหนังศีรษะสุดแล้วตั้งแต่ใช้มา คือถ้าเกิดว่าใช้หวีทั่วไปอะสิ่งที่เรารู้สึกเลยเนี่ยก็คือว่า 1 เจ็บหนังศีรษะ
ไอผมที่มันสังกะตังอยู่อ่ะมันไม่ได้ช่วยทำให้มันดีขึ้นมันช่วยทำให้หนักขึ้นมันช่วยทำให้ผมขาด
แต่ตัวเนี้ยพูดเลยว่ามันช่วยในเรื่องของผมสังกะตังทุกคน คือมันจะช่วยแบบลดผมพันกันได้ดีมากๆ ไม่เชื่อลอง เพราะว่าดาวอะลองมาแล้วเราเลยกล้าพูดได้ แล้วก็ตรงหัวของเขาเนี่ยจะเป็นหัวปุ่มกลมๆนะคะ ช่วยให้เลือดหมุนเวียนมาเลี้ยงหนังศีรษะได้
สรุปง่ายๆเลยก็คือมันเป็นหวีที่มากกว่าหวีมันไม่ใช่หวีที่แค่หวีผมแต่มันเป็นหวีที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะไปด้วยในตัว
เลิศแหมแต่แพงแหละพูดเลยว่าแพงอันนี้ก็คือแพงอีกเช่นกันพูดด้วยความสัตย์จริงว่าแบบดีจริงๆมาดูที่หมวดหมู่ชำระล้างร่างกายกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสบู่ที่เราชอบแล้วก็ใช้บ่อยมากๆนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะอาจจะกลางๆหน่อยนะทุกคนตัวนี้คือโชกุบุสุตัวนี้คือโชกุบุสุตัวนี้คือโชกุบุสุจะอ่านถูกป่าวันนี้โชกุบุสุโมโนกาตาริตัวนี้นะคะก็เป็นครีมอาบน้ำนะคะที่นอกจากจะชำระร่างกายให้สะอาดแล้วเนี่ยเขายังมีกลิ่นหอมแล้วก็ทำให้เรารู้สึกเย็นด้วยจ้าหลักๆที่ชอบเลยก็คือมันเย็นทุกคนมันเย็นพอมันเย็นแล้วมันก็สดชื่นดี fresh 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 เลยกลิ่นมันจะแบบไม่อ่อนโยนเลยคือกลิ่นมันจะเป็นแบบผู้ชายมากๆ
เพราะมันเป็นครีมอาบน้ำของผู้ชายนะคะแต่ว่าถามว่าผู้หญิงใช้ได้ไหมก็คือใช้ได้นะคะเพราะว่านี่ก็ใช้อยู่
ตัวต่อไปมาหวานๆกันบ้างอ่ะตัวนี้นะคะคือของ Soap and Glory นะคะตัวนี้คือ Magnific Coco ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นหอมแบบมะพร้าวเนาะผสมกับ mango คือมะม่วงกลิ่นมันจะหวานอมเปรี้ยวนะคะและที่สำคัญเลยคือไซส์ใหญ่จุใจ
ให้กลิ่นหอมติดผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะคือช่วงที่มันมีโปรคือแบบคุ้มมากๆ
อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะหายากหน่อยเพราะว่าไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะจ๊ะนี่นะคะคือของชื่นใจบายมิตรผลค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเขาจะเป็นครีมอาบน้ำที่มีส่วนผสมจากน้ำตาลอ้อยธรรมชาติหลักๆที่ชอบเนี่ยก็คือหนึ่งเลยชอบกลิ่นของเขามากๆกลิ่นของเขาเนี่ยคือจะมีความหวานแต่อย่างที่บอกก่อนหน้านี้เนาะว่าเดาไม่ชอบกลิ่นอะไรที่มันแบบหวานๆแบบหวานเลี่ยนแต่เนี้ย
มันก็ไม่เชิงว่าเป็นหวานเลี่ยนซะทีเดียวนะคะกลิ่นของมันแบบหอมหวานหอมนุ่มหอมละมุนอะไรอย่างเงี้ยพอทารู้สึกว่าแบบ
ทำให้ตัวเราแบบนุ่มนิ่มน่ากอดอะแล้วเวลาใช้แล้วปุ๊บเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกได้เลยว่าตัวของเราเนี่ยมันชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็กลิ่น ติดผิวดีงามมากๆ ยิ่งใช้คู่กันกับตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็น body lotion นะคะ ที่มีส่วนผสมจากน้ำตาลอ้อยธรรมชาติอีกเช่นกันนะคะ
สองตัวนี้ใช้คู่กันคือเลิศเลย คือมันยิ่งช่วยทำให้กลิ่นติดทนอยู่ที่ผิวเรานานมากยิ่งขึ้น
และตัวนี้นะคะที่ชอบอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือมันเป็นโลชั่นที่เนื้อดีมากๆ ทุกคนให้ทำให้ผิวเนี่ย
เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เหมาะกับการใช้ every day เหมาะกับการใช้ทุกๆวันเลย
ขวดสวยซื้อมาใช้ด้วยซื้อมาตกแต่งด้วยคือเลิศมาโลชั่นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ นี่นะคะของ Soap and Glory กลิ่นนี้คือแบบ หอมมากรู้สึกมันเป็นกลิ่นที่แบบเราชอบอะชอบแบบชอบมากอะ Soap and Glory The Rice Tear Butter Body Lotion
ทาแล้วแบบให้ความชุ่มชื้นที่มันแบบเข้มข้นขึ้นกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ
ใช้ทาตอนกลางคืนนะคะ มันก็คือจะแบบติดผิวดีงามมาก อีกตัวหนึ่งเลยที่ชอบนะคะก็คือ The Body Shop นะคะชื่อรุ่นว่า Rich Plum Body Yogurt มันจะมาอยู่ในรูปแบบของเอ้ยเหมือนถ้วยโยเกิร์ตอะไรอย่างนี้ ใดๆก็คือกลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นหอมแบบสไตล์แบบเปรี้ยวๆเปรี้ยวซ่าสดใส และเนื้อของเขานะคะจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีแล้วก็แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบคล้ายๆเนื้อเจลบางเบาเมื่อทาลงไปที่ผิวนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเย็นสดชื่นด้วย อีกหนึ่งตัวนะคะที่เอาไว้ใช้บำรุงผิวนะคะ เพื่อไม่ให้ผิวแห้งแตก ตัวนี้เนี่ยจะเป็นการบำรุงที่เข้มข้นขึ้นมาใน step แบบสูงสูงมาก ตัวนี้คือ Bio Oil นะคะที่ปกติแล้วมันจะดังในตัวเนื้อ oil ที่เป็นน้ำเนาะแต่ตัวนี้นะคะเขามาอยู่ในรูปแบบของเจล ซึ่งเรารู้สึกว่ามันทำให้การใช้งานเนี่ยง่ายขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าเอามาไว้ทาตัว แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ทาตูดเอาไว้ทาตูดที่แบบว่ามันก็จะมีจุดที่แบบว่ากร้านเนาะมันแห้งกร้านอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จับตัวนี้มาถูๆทาๆนะคะ
เชื่อไหมว่าตรงที่แห้งกร้านอะนุ่มขึ้นมาเลยข้อควรระวังก็คือมัน
แต่ว่าจริงๆก็คือไม่มันเท่า oil แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเท่า oil ส่วนโลชั่นป้องกันแสงแดดนะคะ ก็อย่าให้ขาดตัวที่ชอบแล้วก็ใช้ดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย Biore UV Anti Pollution Body Care Serum นะคะ สูตร Refresh Bright นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือมันจะมีความเย็นด้วยนะคะ เป็นโลชั่นกันแดดที่ไม่เหนียวเหนอะหนะส่วนใหญ่โลชั่นตามท้องตลาดทั่วไปที่เอาไว้ทาตัว ถ้ายิ่ง SPF สูงๆ มันก็จะยิ่งเหนียวเหนอะตัวนึกออกป้าแต่อันเนี้ยคือไม่เป็นดีงามมาก ยกให้เป็น number one ส่วน number two ที่เพิ่งค้นพบก็คือนี่ตัวนี้คือ Eucerin Dry Touch Sun Gel Cream นะคะ เป็น Ultra Light เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ แล้วก็มีความแบบว่าบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะทาไปแล้วตัวจะไม่ด่างด้วยนะคะ คือบางอันที่มันจะเป็นเนื้อขาวๆแล้วทาไปแล้วตัวจะเทาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ไม่เป็นนะคะ
ทาทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ แล้วมันก็จะซึมเข้าสู่ผิวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยที่ไม่รู้สึกว่า
ร่างกายของเราเนี่ยเหนียวเหนอะหนะเลย ตัวนี้ลองใช้แล้วก็ผ่านแล้วก็เลิศมากนะคะ วันนี้ก็เอามาเป็น choice ให้เพื่อนๆได้เลือกอีกหนึ่งตัว มาดูที่ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแปรงแต่งหน้าแล้วก็ฟองน้ำแต่งหน้านั่นเอง ตัวนี้ได้มาจาก Eve and Boy นะคะ ซึ่งเป็นที่ล้างแปรงที่ถูกและดี ชื่อว่า Bling Bling Brush นะคะ สามารถทำความสะอาดได้ทั้งแปรงขนสัตว์แปรงสังเคราะห์แล้วก็ฟองน้ำเลยนะคะ
วิธีใช้ก็คือง่ายๆแค่เอาฟองน้ำเนี่ยไปจุ่มน้ำเนาะแล้วก็เอาตัวเนี้ยเทเทเทลงไป และด้วยความที่มันราคาแบบว่า
ไม่บาดใจมากอะเนาะมันก็สามารถเทล้างเทล้างเทล้าง บางทีแปรงดาวเยอะมากๆ ก็ใช้ครั้งละขวดค่ะ แต่ก็มีอีกหนึ่งแบรนด์ที่รู้สึกว่าใช้แล้วดีไม่แพ้กันเลยก็คือของ Miu Skin นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอยู่กับตัว แต่สามารถลองไป search ดูได้ อันนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ล้างแปรงอันนึงที่ค่อนข้างที่จะอ่อนโยนเลยนะคะ ก็เหมาะกับคนที่กังวลเรื่องอาการระคายเคืองผิวด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนั้นมากกว่า ตัวถัดไปนะคะที่กลายมาเป็นของชอบแบบงงๆเลยก็คือ Off Sweat นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือทิชชู่เปียกที่ช่วยในเรื่องของการลดเหงื่อ ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย บำรุงให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นปลอบประโลมผิว แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสของรักแร้นั่นเอง
เหมาะมากคนที่แบบว่าเหงื่อออกระหว่างวัน
วิธีใช้ก็คือแค่ทาทิ้งไว้ตอนกลางคืน เน้นย้ำว่าตอนกลางคืนนะก็ให้ทาทิ้งไว้ มันจะมี feel ที่รู้สึกว่า
ตึงๆนิดนึงตึงๆรักแร้นะคะแต่ว่าตื่นขึ้นมาก็อาบน้ำใช้ชีวิตตามปกติอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็
ไม่น่าเชื่อทุกคนไม่น่าเชื่อใช้คำว่าไม่น่าเชื่อจริงๆว่าระหว่างวันมันจะช่วยลดปริมาณเหงื่อ แล้วก็พอลดเหงื่อเสร็จแล้วใช่ไหมผลที่ตามมาก็คือมันก็จะช่วยลดกลิ่นตัวไปด้วยในตัว Amazing มากเว้ยหลังจากที่ได้ลองใช้ มันลดเหงื่อจริงๆทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ลองหามาใช้ดูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อก็แนะนำว่าให้ลองด้วยตัวเองนะคะ มาดูที่อันถัดไปนะคะ ที่ต้องมีติดกระเป๋าเลยก็คือทิชชู่เปียกทุกคนอันนี้ของ Soft เน่นะคะกลิ่นที่ดาวชอบนะคะก็คือกลิ่นพีชเลยค่ะทุกคนคือแบบว่าหอมมาก ตัวนี้เป็นแบบอีกหนึ่ง item ที่แบบต้องมีพกติดกระเป๋าไว้เลย เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับในหมวดของของใช้ทั่วไปนะคะ ที่เป็นของชอบของโปรดปรานที่มานำเสนอทุกคนได้ดูในวันนี้ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะยังไงเนี่ยก็สามารถตามไปดูสกินแคร์กับเมคอัพต่อกันได้เลยดาวใส่ไว้ให้ใน list favorite เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงเนี่ยใครที่สนใจก็คือสามารถเข้าไปดูต่อได้ส่วนวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ เราจะได้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าๆต่อไป ส่วนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย